ทุกคลิปนะครับนี่ครับผมจะให้ดูทั้งอุปสรรคปัญหาทั้งรังที่ประสบความสำเร็จและรังที่ไม่ประสบความสำเร็จผมจะให้ดูหลายๆด้านนะครับ สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจผึ้งโพรงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาติดตามผล รังผึ้งที่เราไปผ่าแยกมาจาก โรงพยาบาลหนองแสงนะครับ ก็ติดตามผลสำหรับรังนี้เป็น รังที่ เงียบ <laughs> เงียบมากนะครับก่อนหน้านี้ผมพาทุกท่านมาดูแล้วนะครับสำหรับรังนี้ แต่ก็ยังมีประชากรของผึ้ง อาศัยอยู่นะครับสำหรับคลิปที่แล้วสำหรับคลิปนี้2 เดือนครับ2 เดือนกว่านะครับสำหรับรังนี้ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างใน หลังจากที่เรา ไปผ่าแยกมา2 เดือนกว่า สภาพรังทิ้งรังหนีเรียบร้อย มีจิ้งจกด้วย มีการ ตายภายในรังเยอะมาก สำหรับประชากร นี่ครับ ตอนที่ผมพาทุกท่านมาดูมันเป็นรังแห้งๆนะครับสำหรับรังนี้ ก็ มีประชากรอยู่บางส่วน แต่ผมคิดว่า น่าจะยากนะครับสำหรับการพัฒนารังต่อไปสำหรับรังนี้ ประชากรนิดเดียวเองนะครับ โอ้ นี่ครับ ผมถ่ายให้ทุกท่านดู ในส่วนของรังที่ เราผ่าแยกมาแล้วอยู่ก็คือประสบความสำเร็จนะครับก็ให้ทุกท่านได้ดูหลายๆด้าน ส่วนรังนี้คิดว่า ไม่น่าจะ ไปต่อ ได้นะครับ ผมก็จะ เอารวงรัง ของผึ้ง สักรวงสองรวง เอาไปไว้ในรัง ล่อใหม่นะครับที่ผมจับผึ้งอพยพมาผมจะนำรวงรัง ผึ้งรังนี้ไปใส่ในรังล่อ ที่เราจับมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ดู สเต็ปต่อไปแล้วกันนะครับ นี่ครับ ผมได้วัตถุดิบแล้ว เขาไม่อยู่ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ แต่เราจะใช้ประโยชน์จากรวงรังเก่า รังนี้ ไปล่อผึ้งโพรง อพยพอีกหนึ่งรังที่ เรานะครับดักนางพญาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับทุกท่านนี่ครับ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับรังนี้ผึ้ง บางส่วนก็ยังฟักตัวไม่หมดนะครับนี่ครับ เป็นผึ้งตัวผู้นะครับนี่ครับ ดูรวงรังน่าจะเป็นของผึ้งตัวผู้ เพราะว่ามันเป็นตุ่มๆนูนๆขึ้นมา ส่วน นะครับ รวงรังนี้ก็ยังมีน้ำผึ้งอยู่นะครับผึ้งก็ยังกินน้ำผึ้งอยู่ สงสัยน้ำผึ้งยังไม่หมดหรือเปล่าเขาเลยยังไม่หนีพวกนี้ หรือว่า ผึ้งนางพญา พาผึ้งส่วนใหญ่ อพยพหนีไปแล้วแต่พวกนี้ ยังฟักตัว ไม่หมดนะครับ ผึ้งฝูงผึ้งพวกนี้ฟักตัวยังไม่หมด ทีนี้ผึ้งงานบางส่วนกับผึ้งนางพญาทิ้งรังไปแล้ว ผึ้งพวกนี้ก็ผึ้งฟักตัวมานะครับก็เลยอยู่ในรังนี้ก็น่าจะตายในรังนี้เลยคิดว่านะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทาย ทุกคลิปนะครับนี่ครับผมจะให้ดูทั้งอุปสรรคปัญหาทั้งรังที่ประสบความสำเร็จและรังที่ไม่ประสบความสำเร็จผมจะให้ดูหลายๆด้านนะครับ หลายคนหลายช่องทำนะครับ อาจจะถ่ายเฉพาะรังที่สำเร็จ หลายคนที่เข้ามาดู อยากจะเริ่มนะครับก็คิดว่ามันจะง่ายเพราะว่าส่วนมากเขาถ่ายลงในด้านที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ล้มเหลวอย่างนี้ไม่ค่อยมีใครนำมาถ่ายทอด นะครับ ซึ่ง มันอาจจะเป็นนะครับแรงบันดาลใจให้กับมือใหม่หลายๆท่านที่เข้ามาเลี้ยงคิดว่ามันง่ายนะครับแต่ที่จริงแล้วอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับ โอเคครับถือว่าเป็นครูของเราไปนะครับสำหรับรังนี้ พัฒนากันต่อไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเลอะยิ่ง เยอะประสบการณ์เขาว่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่หยุดที่จะเรียนรู้ก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้บอกต่อกันไป นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทายเจอกัน